เพชรสมาน ส.สวัสดิ์การเมนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เกือบเดือนแล้วครับ
อืมซ้อมที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย ส.สวัสดิ์การเมนครับ
แล้วพี่ใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบางทีน่ะ
ก็มีสามสิงห์พวกเอ่ออินทรีทองครับ
ก็คือพวกพี่ๆรุ่นในค่ายช่วยๆกัน
ใช่ใช่ครับ
อืมแล้วน้องสูงเท่าไหร่ครับส่วนสูง
น่าจะร้อยหกสิบแปดหรือเปล่า
อืมน้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ปล่อยประมาณห้าสิบเก้า
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับเนี่ย
ก็ครบเครื่องครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอมวยรุ่นพี่นะ
ครับผม
พระจันทร์ฉาย
ครับ
แล้วตั้งแต่ต่อยมาเคยเจอเขาไหม
ยังไม่เคยเจอ
อืมไฟต์แรกด้วย
ไฟต์แรกครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ก็ดูมาตลอดครับ
อืมเขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอดูไหม
ก็น่าจะฝีมือ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยไปเรื่อยครับก็อ่านเกมบนเวทีครับ
อืม อืมแล้วเอาความสดเราบี้กับรุ่นพี่เขาว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
นะแล้วตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ยี่สิบเอ็ดปีครับ
อืมแล้วเราต่อยมวยมานี่รวมๆหมดกี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็รวมบ้านนอกด้วยก็น่าจะสองสองร้อยขึ้นนะ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อยครับ
ก็วันนี้ก็ตีตัวเข้ามากันเยอะๆครับวันนี้สู้เต็มที่ครับผม
ครับขอบคุณมากครับน้องชาย